จรวดขยะอวกาศกำลังกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวมากขึ้น และนี่คือเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่ได้ยินมาก่อน หลังจากที่อุตสาหกรรมอวกาศขยายตัวอย่างรวดเร็วปัญหาขยะในวงโคจรรอบโลกก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจนกลายเป็นภัยคุกคามต่อดาวเทียม และยานอวกาศของเราแต่ที่น่ากังวลคือ มีใครรู้ไหมว่าปัญหานี้กำลังเติบโตอย่างไร และนี่คือสิ่งที่สุดยอดที่สุด การกระทำของเราบนดาวอังคารอาจสร้างผลกระทบที่เราไม่คาดคิดได้แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีวิธีใดที่จะวัดผลกระทบเหล่านี้ได้ ทาง ESA สำนักงานอวกาศยุโรป ได้มีคำตอบ พวกเขาได้พัฒนา ดัชนีสุขภาพอวกาศ Space Environment Health Index เพื่อช่วยให้เราเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมในวงโคจรที่กำลังเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว แต่ทำไมเราต้องใส่ใจดัชนีนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารู้ว่าการกระทำของเราบนดาวอังคารมีความเสี่ยง และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรดัชนีนี้จะพิจารณาปัจจัยต่างๆ เช่น ขนาดอายุการโคจรและความเสี่ยงต่อการระเบิดของขยะอวกาศและจะประเมินความเสี่ยงในระยะยาวถึง 200 ปี แล้วผลลัพธ์คืออะไร ตัวเลขดัชนีที่สูงแสดงว่าสภาพแวดล้อมในวงโคจรกำลังเสื่อมสภาพอย่างรุนแรง ESA กำหนดเป้าหมายว่า ค่าดัชนีควรอยู่ที่ต่ำกว่า 1 เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งแวดล้อมอวกาศยังคงยั่งยืน ได้แต่ในปัจจุบันค่าดัชนีอยู่ที่ระดับ 4 ซึ่งหมายความว่าสถานการณ์นี้ร้ายแรงกว่ามาตรฐานถึง 4 เท่า แล้วเราจะทำอะไรต่อไป ESA ได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาทั่วยุโรปเพื่อศึกษาวิธีลดขยะอวกาศ และในอนาคตดัชนีนี้อาจถูกนำมาใช้ ในกระบวนการออกใบอนุญาตและประกันภัย เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจใหม่ จะไม่เพิ่มขยะอวกาศอีกต่อไป แต่คุณคิดว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ หากเราไม่รีบดำเนินการปัญหาขยะอวกาศอาจนำไปสู่ กลุ่มอาการเคสเลอร์ Kessler Syndrome ซึ่งหมายความว่าขยะอวกาศจะชนกันและสร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำให้ดาวเทียม และวัตถุในอวกาศแตกตัวอย่างต่อเนื่อง จนวงโคจรของโลกกลายเป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ดังนั้นดัชนีสุขภาพอวกาศนี้จึงเป็นหวังใหม่ในการรักษาอวกาศของเราให้ยั่งยืนแต่เราต้องรีบกระทำก่อนที่จะมีเวลาหมด คุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรต่อไป ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการเขียนความด้านล่างเลย มุติกระดาษหัวเหลี่ยมอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาขยะอวกาศ ฟังรายการสถานเรื่องเล่าจากดวงดาว ตอนขยะอวกาศกำจัดยังไงที่ลิงก์นี้ https://www.tapesbox.com/podcast/stas/ep81 หรือดูบน YouTube ที่ https://youtube.be/ytmem0z40q